ฮ่าป้าเอ๋หนูน้อยมาเที่ยวที่ไหนลูกป้าเอ๋หนูน้อยมาเที่ยวที่ไหนอะ ฮะ หนูน้อยมาเที่ยวตลาดน้ำ นี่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 ตลาดน้ำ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  เยอะแยะ ออกนี้ก็ได้ไปดูช้าง ไปเดี๋ยวหนูไปดูช้างกันนะ ไปดูช้างไปดูช้างกัน เดินออกตรงนี้ไปดูช้างด้วย วางรถด้วยนะ
เดี๋ยวมาดูนะคะว่าท่านครู
อันนี้เรามาถึงลานจอดรถแล้วลานจอดรถเยอะแยะเลย ลานจอดรถจ้า แก้มใสไปไหนเราไปดูช้างกันหรอ ดูช้างเราไปดูกันที่ไหน ไปแล้วพี่ไอ้ ช้างช้างช้างแก้มใสเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันจะโตไม่เบาถูกยาวๆแล้วปากงวง ไหนงวงเนี่ยปากนะ ไหนอะ ไหนดูช้างเหรอไหนช้างอยู่ไหน ไหนหนูชี้ให้ดูช้างหน่อยสิโอ้นู่นเหรอโอ้ยมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วเห็นช้างไหมเอาชี้ที่ช้างอยู่ไหน ช้างอยู่ไหนลูก
ไปดูแกะได้ไหม
โอ้ช้าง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 
ไปดูได้ แต่มันเหม็นมากเลยนะ
ช้าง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 มาอีกแล้วมาอีกแล้วช้างมาอีกแล้ว
อันนี้ก็หันหลังไปดิ หันหลังจะได้เห็นลูกช้างไง
ไหนไหนไหนช้างอยู่ไหนช้างอยู่ไหน ไหนช้างอยู่ไหนลูกนู่นช้างอยู่ข้างหลังนู่น ช้างอยู่ข้างหลัง
ดูในจอเห็นช้าง
นี่เห็นช้างไหมเห็นช้างไหมนี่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 เนี่ยดูในโทรศัพท์เนี่ย เนี่ยเห็นช้างไหมช้างอยู่ในโทรศัพท์โอ้ยช้างเดินมาแล้วช้างเดินมาแล้ว โอ้ยช้างเดินมาแล้ว
ดูในจอดูในจอ
ไป
ดูที่ชาร์จเต็มเลยดิ
ไหนนู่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 นช้างอยู่นู่น เห็นไหม ช้างไหม
ดูช้าง
อะไรคะกินไก่
เนี่ยมันมีช้างอยู่สองตัวเนี่ย แก้มหนูกลัวช้างไหมลูก
ขี้ช้าง
หนูกลัวช้างไหมลูกกลัวช้างไหม
ฮะ หนูกลัวช้างไหม
พี่ขี้ช้างเต็มเลย
เออไหนไหนหนูชี้ที่ไหนช้างหนูช้างตัวผู้งายาวยาวเดี๋ยวเห็นไหมลูก บายบายช้างสิลูกบายช้างสิพี่ลูกบายแล้วบายช้างสิไหนบาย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 ช้างบาย
ไปแล้วกลัว <laughs> กลัวช้างเหรอ
กลัว หนูกลัวช้างเหรอลูก
ไม่กลัวเลยให้กินเดินเข้าไปให้ดู
อย่าไอ
กินเดินไปที่ไก่
พี่ไอไม่กลัวช้างแต่น้องน้อยกลัวช้างนะ
เราอยากกอดช้างจังเลยแต่ไม่ขอย้าย
เขามัดขามันไว้แล้วมันเดินไม่ได้ ช้างมันเดินไม่ได้
แล้วมันไม่เมื่อยแล้วมันไม่นั่งลง
มันก็เมื่อยอะสิ
แล้วมันไม่นั่งลงอ่ะ
ไม่รู้ว่ามันนั่งไม่ได้ปะ
น้องแรกเขามีโซ่ฮะ
มาที่ไหนอะ มาตลาดกลางเหรอ โอ้ ตลาดกลางคนเยอะไหมลูก ตลาดกลางคนเยอะไหม โอ้มีแต่คนใส่เสื้อวันพ่อเต็มเลย เสื้อใบพ่อเต็มเลย ในร้านอาหารก็เต็ม ในร้านก็เต็ม โอ้ โอ้ เยอะมากเลย ดูพี่ไอ้อะพี่ไอ้เห็นพี่ไอ้ไหมเอาบ๊ายบายพี่ไอ้ อะไรอะลูกฮะ หนูน้อยทำอะไรจ๊ะ หนูน้อยทำอะไรดูพี่ไอ้ที่พี่ไอ้ทำอะไรพี่ไอ้ทำอะไรคะ พี่ไอ้ทำอะไร อ่ะหนูก็ทำปากหมูเหมือนพี่ไอ้เหรอ
หนูมากินข้าวหนูมากินข้าวนอกบ้านเลยลูก หนูมากินกุ้งตัวใหญ่ หนูมากินกุ้งตัวใหญ่
หมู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 